มิตรภาพต่างแดนนะคะบ่จำเป็นต้องไปหาทางอื่นเนาะถ้าเฮามีจิตใจดีทุกคนมีเอ่อคำว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะผู้ใดก็ตามเนาะค่ะอยู่ไสก็ตาม ไทยต่อไทยหรือว่าเป็นทางชาติชนชาติใดก็ตามเด้อข้อยเว้าคักๆโลดไปไสเฮาก็อยู่กินสำบายบ่จำเป็นต้องไปวุ่นวายอิหยังมากมายเนาะมีกินก็กินนะคะเพิ่นให้มาจั่งซี้ก็ถือว่าน้ำใจต่อกันนะคะเฮาก็สร้างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเฮาก็อยู่นำกันจั่งซี้ล่ะแบบพี่แบบน้องนี่คือการอยู่เมืองนอกนะคะบ่จำเป็นต้องไปเว้าตอกย้ำอิหยังหลายความเกิดมานะคะมาอยู่นำกันอยู่เมืองนอกนี่อิหยังก็ตามผู้ใดก็มีบาดแผลมาเบิดซุคนผู้ใดก็มีความจำเป็นที่จะอยู่เมืองมาอยู่เมืองนอกมาเอาผัวฝรั่งบ่จำเป็นต้องไปขุดคุ้ยเพิ่นว่าเพิ่นมาจากไสหรืออยู่หม้องใดมาก่อนเพราะหยังเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นความความจริงของเพิ่นหรือว่าอิหยังที่เพิ่นมักสิปิดไว้ปล่อยเพิ่นปิดไว้นี่ล่ะของเพิ่นของโตบัดเวลาโตเป็นก็บ่กล้าเว้าคือเก่านะคะบัดเขาเป็นจั่งซี้อย่าอยากไปรู้หลายนะคะรู้แค่ว่าเบื้องหน้าของเฮานี่เฮามีความรู้สึกดีๆต่อกันเนาะเป็นพี่เป็นน้องกันไว้อิหยังก็สิเป็นในลักษณะนี้ทุกคนค่ะให้มีแต่การให้เท่านั้นให้โดยที่แบบว่าบ่มีคำว่าขอคืนให้บ่มีข้อแม้ให้คือบ่ได้ว่าพี่น้องป้องปายมาจากท้องพ่อท้องแม่เดียวกันนี่คือสิ่งที่แบบว่ากำไรชีวิตเฮาได้นำกันทุกคนค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อนี่คือวิธีวิถีชีวิตใช้นำกันอยู่เมืองนอกเนาะจ้ะเนาะมาส่งมาบอกกันนะคะทุกคนนี่ละข้อยก็ได้จากเอื้อยนะคะรู้จักกันทางออนไลน์เฮาก็ยังได้ผลประโยชน์จั่งซี้ผลประโยชน์นี้บ่แม่นว่าเฮาได้แต่ฝ่ายเดียวเพิ่นก็รับเฮาก็รับนะคะต่างคนต่างให้ใจกันและกันบ่แม่นว่าให้แล้วเฮารับรับอย่างเดียวบ่ได้นะคะทุกคนคะอย่าเป็นแต่ผู้ฝ่ายรับเฮาต้องเป็นผู้ฝ่ายให้พร้อมอยากจะเป็นผู้ให้ต้องเสียสละได้เต็มที่ต้องรู้จักคำว่าพอดีเนาะค่ะนี่ล่ะค่ะปลื้มปลื้มใจแรงพี่เพิ่นเก็บมาให้โอ้ข้อยก็มามัดไว้ทุกคนค่ะมามัดไว้เพราะว่าหยังเพราะมันจั่งจะได้เก็บง่ายข้อยสิได้เอากระดาษห่อแล้วข้อยสิเก็บไว้ถ้าเฮ็ดเมี่ยงกินทุกคนข้อยคิดอยากเมี่ยงอันนี้ก็บอกเพิ่นอย่าเก็บหลายเอื้อยว่าซั้นแต่ขนาดบอกว่าอย่าเก็บหลายก็หยุมเอาหยุมเอาย้านแต่น้องบ่ได้นี่ล่ะความรักความแพงกันเด้อจ้ะสิทุกข์สิยากปานใดก็ตามถ้ามีแค่คำว่าน้ำใจน้ำใจที่ดีงามให้กันและกันอยู่ไสก็อยู่สบายเนาะมาฝากบอกกันทุกคนคะโอ้ยงามคักนี่ละทั้งแซ่บทั้งดีใจทั้งอิ่มเอิบทั้งน้ำใจนะคะน้ำใจเพิ่นหลายมาเฮาก็จักสิตรงตอบคืนจั่งใดทั้งน้ำปูน้ำปลาน้ำปู <laughs> น้ำปูซั่นอันน้ำปลาแดกปลานายทุกคนคะหอบให้น้องเอาความเค็มไปกินช่วยกัน <laughs> บัดลงถ่ายทุกคน <laughs> เงิดน้ำเอ่ยขอหลาย โอ้ย ดีใจคักทุกคนมื้อนี้ก็ได้ไปพ้อหน้าพ้อตากันแล้วนะคะ ยายจ๋าสะใภ้เบลเยียมนะคะ ทุกคน ถ้าผู้ใดบ่ทันได้รู้จักก็ต้องฟ้าวติดตามเพิ่นไว้นะคะ แต่ถ้าผู้ใดฮู้แล้วนะคะ หัวม่วนส่วนซื่นบ่พอเนาะเล่าเรื่อง story สู่กันฟัง อีหยังที่มันถูกมันควรเพิ่นก็ส่งต่อ อีหยังที่บ่ถูกบ่ควรก็ฟ้าวแง่แง่นกันเข้ามา คอยป้อนกันทีละคำสองคำบอกกันได้นั่นเองเนาะจ้ะ ไปละ อันนี้ก็สิเอาไปเก็บ ส่วนหนึ่งก็สิกินกับตำบักหุ่งบ่เว้าหลายยายห่างทุกคนค่ะ ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกับสาวสว่าง แล้วก็ทางช่องทางของพี่จ๋าพร้อมเนาะ สาวสว่างสิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน เบิดมื้อกินข้าวเทื่อเดียว <coughs> บ่ไหวแล้วนะคะ ต้องไปหาแนวกินแล้วจ้าทุกคน ไปละ บ๊ายบาย